สบายดีเด้อบพ่อทุกคนมื้อนี้อันข่อยสิพามาเฮ็ดอันนี้อันก็โปเปียว่าฮาโปเปียนะอันนี้มันชิ้นหมูชิ้นหมูนี่ก็โลป่ายเกือบโล่ครึ่งนี่แหละเพราะวาชิบุตรให้ได้สองโลจันจักข่อยมันออกควนก่อนก็นกนเลยไปหยุดอันขอ่อยจะใส่กระลดุดกระลุดนี่สามสามหัวน้อยนะอันนี้หัวโบยใหญ่ ผมบุย้ยใหญ่เขาใส่หัวเครึงแล้วแต่คนมักนะ่ะอันของคอยบร้คัวใส่ก่อนเด้คย่อดิบเลยคอยนะ่ยนั่นเมญ่าคยเห็ดแนวนี้เพิ่นพาเห็ดแนวนี้อันนี้เขาจะใส่ขโนกอนอกนัดเอือบแล้วเราก็จะเอาไปอุ่นซีมก่อนแล้วก็จึงสีห่เพราะยาดมันจางหรือมันเค็ม นี่หอมโบใบมีน้อยเดียวก็ใส่น้อยหนึ่งอันนี้เป็นห็ดห็ดหูหนูนะใส่ก็แล้วแต่คนหมกนะักเนาะบหมักกับบใส่อันนี้กุ้งแหง้งกุ้งแห้งนี่ย่อยบดแหละใส่กุ้งแห้งนะมันจึงหอมอันนี้เกลือ จิิงๆมมาปุ๋มตื่มอีกก็ใช้น้ำตาลบ่วงหนึ่งแผ่โบมากระโบใส่เนี่ยนี่เขาใส่น้ำมันหอยใส่หลายเซฟหลาย Chi sẽ yêu Cùng tạm chảy đấy nữa Mặc bề bề các bốn Cùng hào mặc một cứ cần Phải cả phôn đấy นี้รอนรอนนี่เขาใส่สองหอง่อค่อยแช่น้ำแล้วค่อยเอามาตัดสาวด้วกันปรุงตามใจปรุงเท่าที่มีอันนี้คือสีได้ประมาณจากสามสิบอันสี่สิบแปดเอย เขาสาวนมอยหนึง่งอนลวเขาจึงมาซีมจิงได้หลุดซากไปกับุบูงโบโบเมนโบตุเตะโบมิสูตรตายตัว ข้สาวนิดนึงเล้วันนี้ข้อสาวไข่ใส่ไข่ข้ใส่สองหน่วยเอ็ดตาวเดมนนะเมียนยาค้อยอนะเรามาเค็สกินเด้อ,อ เดี๋ยวนี้เราบ่คอยเห็นแหละเราอยุหลายเดี๋ละอันนี้สูตรเมญ่าโกลคกไพ่เห็นน่ะปรุงตามใจนเมญ่าเขาคื่กินนลรวบุใช้เป็นหนูเดแล้วเกิน คุให้มันเข้ากันอีกกันเดลืมพริกไทยใส่พริกไทยน้ำก่อนใส่หลายแห้งหอมสูตรว่าได้ตายตัวเนาะมักหลงมักลืมค่อยเอาไปอุน่นซีมบึงละจ่างนิดนึงก็จะใส่มาซีกับน้ำมันหอยเติมนเลย เห็ดแบบที่เขาปุ่นแน่ก่อนจิ้มโคตีเตรียมห่อเลยแบบน,นี้นะ่ะมาเลยมาเตรียมห่อกันเลยกัดห่อสิเป็นแล้วไลยเนพอพอพอาะห่อกับพวกงานดอกห่อพอได้กิน โหแบบนี้บ่ะโหตามถนัดเนาะเอาน้ำจุบๆหน่อยหนึ่ง โอ้ก็มาได้แบบนี้จะเนื้อจริงเสียวปิดจืดลมโหเตือที่สองแบบนี้พูดาาก่อนอุด้็มักแบบไดก็โหแบบนั้นด้วยอตามความถนัด กับมือสมาร์คลิงยากกินแล้วกัเฮียนเฮ็ดจะมาหอ่อคือคนเทบูนี่ห่อแล้วๆได้สาวอันเดี๋ยวไปจืดกันเลย มาจืนกันเลยค่อยๆโมอวานนี่จัดได้จัดอ่านนีู่เลยลสองสามสี่หกเจ็ด ใส่เตอาละสิบซะว่ามีสาวอันทริงที่ได้ตื่นสองเตอาให้คอยตื่นในชีดมัสุกทางไหนแบบนี้บ๋อ่งน้ำมันเด้อซาได้กินทำในยาเห็ดเสนอจึงจะได้หน่อยนึงละเมื่อปีเลยอ่า ไอ้พวพีนพีกเกาเห็นสุกบดท,ทางในโหกพุ้งแห้งอันนี้พันกลิ่นกับสลัดกระแส่จำ้ำน้ำจิ้มกลิ่นกระแท น,นี้เห็ดสุกแล้วล้วก็เอาเข้าแช่แข็งไว้ก็ได้ไว้กินดูคันกินก็าทานเดี๋ยวก็น่าจะกลับมาปรุงกันอีกว้าไก่ได้ไก่สุกเลยเด้อกินหอมหอมสีงามเลยเด้ดพอพอคือเจ้าของนี่แหละโอนะ อุ้ยลุยคือเจ้าของหัเวเฟรหมักเยย์ตลอดคันหอมคือคือเจ้าของเว้ยแต่ว่าอหอมหอมจะไหนก็คุยกับน้ำเจวสลัดมีขปุ้นเด้เป็นซุปอีจังหน่อยกัน ทอดไปได้เร็วสุดหนึ่งยังอีกสุดหนึ่งเดี๋ยวตันนึงเาเบิ้งกันเลยมาทอดเกลืสุดท้ายแล้วเนดีย๋วดยวเขาติตักออกเลย